ครับทุกท่าน นี่ฮะผมจะมารีวิวต้นกัญชานะครับ ต้นกัญชา เดี๋ยวจะมาดัดแปลงต้นกัญชารีวิวนะฮะ เนี่ยเราจะไม่ให้มันสูง เราจะให้มันเตี้ย การปลูกต้นกัญชาเราต้องดูแลหน้าดินด้วย ดินไม่ดีก็ใช้ไม่ได้นะ เนี่ยอันนี้ยังเล็กอยู่ประมาณเดือนเดือนนิดๆนี่สามอาทิตย์ สามอาทิตย์ เดือนนิดๆช่วงนี้งดเก็บ ผักนะ ยังไม่โตรอก่อนจ้ะ ต้องสนใจให้มากนะครับ ต้องดูแลให้ใกล้ชิดนะ พืชพืชพืชกัญชาเป็นพืชที่โตไวมาก นะฮะ น้ำไม่สมควรที่จะลดมากนะครับ วันเว้นวันนะครับลดน้ำ เออ เดี๋ยวผมจะมาดัดนะ ผมจะมาดัดดัดออกไม่ให้มันสูง ให้เขาอยู่คงที่ให้เตี้ย ตัดประมาณสอง นี่ครับ ดัดเสร็จแล้วครับ ก็ใช้ลวด ลวด ลวดสองเส้น เนี่ย ลวด ลวดประมาณนี้สองเส้น แล้วก็ทำตะขอ แล้วเกี่ยวยอด เราต้องตัดยอดก่อนนะ ตัดยอดเรานับเลยจากใบเลี้ยงขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นี้ตัดยอดเลย ตัด พอตัดปุ๊บเราดึงเลยทีนี้เราเอาลวดดึง ดึงสองเงี่ยง สองง่าม เขาเรียกไงอะ ดึง ดึงให้เขาโค้งไว้ ไม่ให้เขาสูง แล้วเราก็ค่อยขยับ ขยับมาอีกทีหนึ่ง ดึงมา พอเขาโตโตมา เขายาวมา เราก็ดัด แล้วก็ขยาย แล้วก็ขยับเหล็กตัวเนี้ย ขยับมา มา ดึงไว้อีกทีหนึ่ง พอเขาโตขึ้นปุ๊บ เราก็ตัดยอดอีกทีหนึ่ง ก็ได้ นี่เป็นไงล่ะ ผมรีวิวได้แค่นี้แหละครับ ผมไม่เก่ง กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ใส่ใบมะกรูดด้วยเด้อ เนี่ย แค่นี้ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะฮะ ปลูกใส่กับผักเลย เป็นไงล่ะ โอเค สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะ เคสนี้มีแค่นี้ฮะ